สวัสดีครับวันนี้ทางช่องTONGแกะสลักก็จะพามาชมนะงานแกะนะครับ พระราหูกินดวงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปไฟดวงอาทิตย์นะครับ โดยรอบปากของพระราหูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเป็นกะลาลูกค้านะครับจากกะลาตาเดียวนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ ด้านล่างพระอาทิตย์ก็จะมีลายกระหนกอ้อมลงมานะครับ ท่านใดมีกะลาจะให้เราแกะก็สามารถส่งมาให้เราแกะได้นะครับจะแกะเป็นรูปพระราหู รูปอื่นๆรูปพระพิฆเนศ รูป ต่างๆรูปลายต่างๆหรือว่ารูปที่ท่านชอบนะครับสามารถส่งมาทำได้นะครับ นี่นะครับงานดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 นะครับ ทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 นะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม